บอยบ้านครัว มือฆ่าในบ่อนโพ มอบตัว ผบ.ครอบเอง บอยบ้านครัวมือปืนรุ่นใหญ่ คดียิงกันในบ่อนพระราม 3 ซอย 66 ถูกกดดันจนทนบ่ไหว เดินข้อตบเข่ามอบตัวกับตำรวจ สน.ทุ่งมหาเมฆ พร้อมอาวุธปืนขนาด 9 มม. บ่แม่นปืนเต็มเด้
ปืนหยัง
ปืนขนาด 9 มม. จากคดียิงกันในบ่อนพระราม 3 ซอย 66 มีผู้ตายสี่คน หนึ่งในนั้นเป็นนายตำรวจยศพันตำรวจตรีสังกัด สน. แสมดำ แสมดำ หลังเกิดเหตุมีคำสั่งย้ายนายตำรวจผู้เกี่ยวข้องหลายนายมาปฏิบัติหน้าที่ สบกน. กกน. รวมทั้ง ผบ.ตร. คาดโทษ ผบชน. หากยังคลี่คลายคดีบ่ได้ภายในวันที่ 10 สิงหา สิย้ายเจ้าหน้าที่
ย้ายไปไส
สบก. ตร.
ย้ายไปไส
ย้ายไปดำนา ขณะที่หลายฝ่ายออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ จันทโรโชชา นายก หามาตรการจัดการเรื่องบ่อนอย่างเป็นรูปธรรม ต่อมาศาลอนุมัติจับนายพิธิ ศรีสุวรรณ หรือบอยบ้านครัว อายุ 61 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลกรุงเทพใต้ เลขที่ จ442/2563 ลงวันที่ 6 สิงหา 2563 ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดในวันเวลา 23 น. วันที่ 8 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายพิธิ ศรีสุวรรณ มือปืนรุ่นร้ายเข้าฉายาบอลบ้านครัว เข้ามอบตัวกับตำรวจ สน. ทุ่งมหาเมฆ โดยทางด้านพลตำรวจโทภัคพงษ์ พงษ์เพตา ผบชน. เปิดเผยว่านายพิรุธ พิธิ
<laughs> ที่หยัง
หรือนายบอย <laughs> ให้การรับสารภาพในข้อหาที่ถูกแจ้ง โดยเจ้าตัวได้ติดต่อเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธปืน 9 มม. ระบุว่าเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุ ขณะอยู่ระหว่างการตรวจสอบเป็นอาวุธที่ปืนใช้ก่อเหตุอีหลีบ่ โดยอยู่ระหว่างการตรวจสอบของตำรวจ ต่อมาตำรวจระบุ หลังเข้าสอบปากคำบอยบ้านครัวในเบื้องต้น พบว่าเป็นอาวุธปืนชนิดเดียวกันที่เกิดเหตุ ยังบ่สามารถระบุได้ว่าเป็นปืนกระบอกเดียวกันบ่ ปืนมีทะเบียนถูกต้องหรือไม่ นอกนี้ต้องสืบสวนเพิ่มเติม พบว่ามีกระสุนมากกว่าหนึ่งชิ้นตกอยู่ในที่เกิดเหตุ คาดว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุรายอื่นเพิ่มเติม ซึ่งในคดีการยิงคาดว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุ แต่ต้องสืบสวนหาหลักฐานต่อเพิ่มอีก มันคือยาวแท้วะ ขณะที่ส่วนของรายละเอียดก่อนเหตุ นายบอย ผบ.ชน. ระบุเพียงว่า จากการสอบสวนนายบอยอ้างว่าก่อเหตุเพียงคนเดียว แต่ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลว่าทำหน้าที่อิหยังในบ่อน เพราะยังอยู่ระหว่างการสอบสวน หลังจากนี้มีการแถลงละเอียดต่อสื่อมวลชนอีกครั้ง ถ้าแล้วก็สิคุมโตแผนรับคำสารภาพในมื้ออื่น ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งนั้นทั้งนี้ นายบอยถูกควบคุมโต ห้องสืบสวนสื่อข่าว ว่ามูลเหตุที่ก่อในครั้งนี้เกิดจากหยัง นายบอยได้พยักหน้ายอมรับว่า ยิงนายถาวรเพียงผู้เดียว สาเหตุที่ยิง ยักไพ่บ่จ่าย 200 ถาวรยิงปืนไปทั่ว สะเปะสะปะ ถืกผู้นั้นผู้นี้ตาย บอยจึงได้ยิงระงับเหตุ จั่งใดจึงหยังก็ตามก็ซ่าง มีผู้รายงานว่าที่เกิดเหตุได้มีการยิงกันขึ้นสองเทื่อ สองครั้ง สองคราว สองกระบอก ก็ระหว่างนายถาวรกับพลตำรวจตรีวัดเกษตร สำเนียงประเสริฐ โอ้ จักหยัง หรือสารวัตรแม็ก ตำรวจ สน. แสมดำ ระหว่างนั้นนายบอยได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุพอดี และได้ใช้อาวุธปืนดังกล่าวยิง เพื่อหยุดเหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้ 8 สิงหา ควบคุมตัวไปทำแผนในบ่อน 8 โมงเช้า 9 นาฬิกา มีรายงานอีกว่าสำหรับบอยบ้านครัว มือปืนที่ถูกออกหมายจับรายนี้ เคยเป็นอดีตนายกโยธิน 20 กว่าปีก่อน เคยก่อคดียิงคนตายย่านเจริญผลที่ สน. ปทุมวัน ต้องคดีไปอยู่ต่างประเทศ หนีคดีไปแล้วละ หายหน้าหายตาจากวงการไปเวลาดน กระทั่งอายุความหมด กลับมาเข้าไปอยู่ประเทศอาณาจักรบ่อนพนันคือเก่า กระทั่งมาก่อเหตุดังกล่าว จบข่าวพี่น้อง